นี่ฉันถูกประณามถึงขนาดนั้นใช่ไหม ถูกต้องไหมคะ ยิ่งบุคคลผู้หนึ่งคือนายพิษณุเทพที่ได้ให้เวลาเขาออกเรียรายเงินจากประชาชนเนี่ย ระยะเวลา1 เดือนนี้ถ้าหากเขาขอได้ หรือเรียรายเงินมาได้ครบตามจำนวนที่เราประสงค์คือ100,000 บาท แล้วเราจะปล่อยตัวเขากลับ มันมีคนขอทานที่ไหนที่จะขอเงินได้เดือนละ100,000มันไม่มีหรอกไหมคะ คนเราเมื่อกลัวความตายแล้วก็จะต้องดิ้นรนให้หลุดพ้นจากความตายนั้นได้เราคิดเช่นนั้นนะ แสดงว่าปากโลกจะต้องตีฉินนินทารุนแรงขึ้นฝ่าเดิมไม่ใช่อีก เขาหาว่าทูลกระหม่อมในรีดไถอีก แม้แต่คนกำลังที่จะตายอยู่แล้วก็ทูลกระหม่อมยังรีดไถเขาอีกก็พูดเช่นนั้น ฉันอยากรู้ว่าคำพูดคำนี้ใครเป็นผู้เสกสรรขึ้นมาล่ะก็คือมติของประชาชนทั้งชาติเมืองเราเนี่ยนะ หม่อมฉันตอนนี้แสดงว่าเป็นตัวแทนของประชาชนมาเสนอข้อความอันนี้ ให้ทูลกระหม่อมรู้ ทางที่ดีที่สุดและทูลกระหม่อมสมควรที่ จะรับสั่งให้ทหารติดตามตัวบุคคลผู้นั้นกลับคืนมาแล้วก็ปล่อยตัวเขากลับไปที่ดีฟ้า การที่เราปล่อยตัวเขากลับมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรอก แต่ทูลกระหม่อมอย่าลืมว่าเราฆ่าคนที่ไม่มีความผิดนะ ชื่อเสียงมันกลับกลายเป็นชื่อเสียไปอีก เราปล่อยคนที่มีความผิดไป20 คนนั้นดีกว่าประหารชีวิตคนไม่มีความผิดคนเดียวขอให้ทูลกระหม่อมคิดเช่นนั้น อ๋อนี่เป็นมติของประชาชนนั่นเหรอถูกต้องไหมคะ อ๋อก็แสดงว่าฉันคงจะต้องมีความผิด ไปมากแสนที่จะมากเลยมหาศาลจนเกินที่จะคณานับแล้ว ตอนนั้นฉันจะ ยอมรับฟังเลยเจ้าค่ะ แล้วก็จะรับสั่งให้ทหารนั้นติดตามตัวบุคคลผู้นั้นกลับคืนมา เรารู้ว่าเขาขอไม่ได้หรอก ระยะเวลา1 เดือนที่จะขอเงินได้100,000มันไม่มีโอกาสแน่ ถ้านั้นก็ทูลกระหม่อมเสด็จไปรับสั่งเลยนะเพคะปล่อยตัวก็กลับไปที่ดีฝ่าสงสารเขา ขอให้น้องนางกลับไปประทับกันแล้วกันนะฉันจะไปรับสั่งเดี๋ยวนี้ ก็ขอให้ทูลกระหม่อมเสด็จไปรับสั่งเลยนะเพคะน้องนางกลับไปประทับกันแล้วกัน ก็กราบถวายบังคมลาเพคะ มาราชนีมากราบทูล น้องพี่น้องไปชนะเนาะ เมื่อพระนางเจ้ากราบทูลเป็นเช่นนั้นจะต้องมีอันปลดปล่อย ไปดังปรารถนา ได้รับสั่งให้ทหารพยายามติดตามมา และจะปล่อยตัวผู้ชราไปทันที การก่อทานอยู่ที่ใดก็ไม่ได้รู้ อยากพยายามตามไปดูอย่างทวนที่ หลังจากรับสั่งมาประทับอยู่ สู่ปรางมณีจากกลางสักทีสู่ปราสาทและบรมราชวัง นอยาเดินบรมราชวัง เราหยิกเนื้อผู้อื่นเราไม่ได้รู้สึกคำว่าเจ็บหรอกครับ แต่ถ้าหากโดนผู้อื่นหยิกเนื้อเราเราจะรู้ว่ามันจะเกิดเจ็บปวดขึ้นอย่างไร เหมือนอย่างกับรัฐบาลชุด ใดชุดไหนก็ไม่ว่าหรอกครับ ร่างกฎหมายขึ้นมาเขาไม่ได้คำนึงถึงบุคคลที่จะต้องได้ รับความเดือดร้อนเพราะการปกครองเขาไม่รู้หรอกครับ บุคคลที่กระทำนั้นเขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้ว ความเดือดร้อนของผู้ที่ได้รับเขาไม่คำนึงถึงหรอก ผลประโยชน์ของผู้ใหญ่เนี่ย ย่อมจะต้องกระทบกระเทือนมาถึงผู้น้อย คนเราขึ้นบันไดบ้านนี่ครับ ไม่ได้คำนึงถึงว่า ประโยชน์ของบันไดมันมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ถ้าหากคิดได้ว่าถ้าหากไม่มีบันไดนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้น ไปนั่งได้บนเรือนหลังนั้น แต่ส่วนมากคนเราทุกคนไม่ได้คำนึงถึงคุณค่าของบันไดหรอกครับ จะต้องเหยียบย่ำ ดูถูกทำลาย ไม่รู้จักคุณค่า มันก็อยู่รูปแบบนั้นแหละครับ ความเดือดร้อนจึงสิ้นสุดลงไม่ได้ กฎหมายฉบับนี้มีใครเดือดร้อนสักเท่าไหร่ ผู้ประกาศใช้เขาไม่รู้หรอกครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนั้นโปรดพี่น้องติดตามโลกอลวน คนอลเวงของเรามาดูนะครับ นายพิษณุเทพ เป็นบุคคลที่เคราะห์ร้ายล้ำพรมแดนมาสู่จำปาสักโดยที่ไม่รู้ว่า ความตายรอคอยอยู่ข้างหน้า ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ผ่านมานายพิษณุเทพไม่รู้หรอกครับแต่ก็เหตุการณ์นี้นายพิษณุเทพ ได้ประสบเข้าด้วย วันเวลาผ่านมาก็3 วันหลังจากที่การตัดสินเกิดขึ้นแล้ว พระองค์ได้ให้เวลานายพิษณุเทพออกเรี่ยไรเงินจากประชาชน ให้เวลา1 เดือนขอทานให้ได้มา100,000ทำได้ไหมครับเขาทำไม่ได้หรอก แต่ธรรมดาว่า สัตว์ทุกชนิดที่ติดบ่วงของนายพรานก็จะต้องดิ้นรนเพื่อชีวิตอยู่รอด ระยะเวลา3 วันที่ผ่านมาพอที่จะพิสูจน์รู้ว่าไม่ปลอดภัยแล้วแน่ นายพิษณุเทพจะมีอะไรสนทนากับนายภูลซึ่งเป็นทหารติดตามมาควบคุมตัวนั้น ก็พี่น้องติดตามเขามาดูสิครับว่าเขาจะสนทนาอะไรกันบ้าง และโลกปรากฏรสนิยม นายพูดหน้าตามพรหมลิขิต ที่เราต้องเดินตามกันลองก้องชีวิตเหมือนเข็มติดนำเท้า ง่ายคนเรานี่ก้าวเดิน อันเวนทำหรือกำสร้างแต่ปางไหนแต่ทำไมกำนั้น ไม่มีอนาคต ไม่มีใครผู้ใดที่ไม่ปรารถนาความเจริญ แต่อยู่เหลืองเกินแต่สุขนั้น มันไม่มี อันไม่ไล่มักจะตายในปูนาลงปลอลูก อันไม่ไล่มักจะตายลงปลอลูกเราคิดทุกแต่ชีวิต กลับมาคิดแล้วมองสิ นี่นายพูน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ได้รู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้ก็ประกาศ ปิดกั้นพรมแดน เราไม่ได้รู้หรอกว่าเมืองนี้เขาไม่ ให้ประชาชนชาวต่างชาติล้ำมาสู่เมืองนี้ได้ เรามาโดยที่เราไม่ได้รู้เราไม่ประสงค์ที่จะเสือกมาหาความตายเราในพูนมันไม่มีใครหรอกครับ ที่เล่นไปหาความตายไอ้บองล่านอนอยู่ตรงไหนไม่มีใครเจตนาไปเหยียบหรอกครับ ควายขี้ทุบยาที่กระโยมตุ่มมาบุกเดินตีนเราไม่ใช่รองเท้าไม่อยากเหยียบหรอกครับ เพราะมันร้อนนะ คราวนี้แสดงว่าตนนี่ก็ไม่ได้รู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้ก็ประกาศปิดพรมแดนเราไม่รู้เรื่องหรอก บ้านตนมีพัดลมไหมครับ ทำไมอะไรพูน ถ้ามีพัดลมมันตนเบิดขวางข้าวจะมั่ง ว่าก็ประกาศได้อยู่ปันปรือ จ้างจะมั่งดีก้าโยงก้ายางได้จือ เต้ารีดก็ได้พัดลมก็ได้บ่ได้เบิดเลยข้าวว่าขำ แต่เราไม่รู้เรื่องจริงๆนายพูนครับเพราะความไม่รู้เรื่องก็ตายมาหลายคนแล้วครับ โตกำลังคนเดินเดินไปเหยียบกับระเบิดเพราะไม่รู้ว่ากับระเบิดจึงระเบิดมันระเบิดใจตาย เนี่ยความไม่รู้เท่าเนี่ยครับ ไอ้นี่ผมได้อยากรู้จริงเดียวว่าตึนก้าวมาใจเมืองจำปาสัก ข้อนี้เราได้เล่าให้พระองค์ท่านได้ รับฟังแล้วแต่พระองค์ท่านก็ไม่สงสารเราหรอก ปันเรือครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะลูกของเราแท้ๆในบุญ อ๋อครับ ปันเรือกับที่เพราะโลกันตึนต้องมาเพราะโลกตึนปันเรือไม่จับ โลกตึนให้ตึนหมาใจไงปันเรือ คนเรานี่รักโลกกับเหมือนกันเปีย ผมขนาดวัด โลกมันควรเหนียวหนอกจอกที่หนังอยู่บนใจกว่าแรงจุ้ง ผมทำตายขึ้นไปเอาให้ก็บอก แต่ผมนึกขึ้นได้ว่ามันตายยังไงแล้วผมไม่เอา มันเป็นเช่นนั้นนะครับ อาหารธรรมดานะครับ และบรรเรือกับเตเพราะโลกตึนจะต้องลำมาชูเมืองนี้ ก็เราตามลูกของเรามาล่ะอ๋อ เห็นมันมาใจไม่จับครับ ก็ตามแม่ของเขามานายพูนอ๋อ เหตุใจแต่แม่ก็มาอยู่นี้มาก้านเนียวล่ามันเดินจิ๊บหรือไม่ใช่เป็นเช่นนั้นหรอก คือมันฟาร์มเดิมมันเป็นเช่นนี้นายพูน มันเป็นเราให้ผมฟังอะไรนี่ เรามีเมียคนหนึ่งเมียของเราชื่อว่านางมาลี ไม่ใช่น้องแพนิวไม่ใช่หรอกอ๋อครับ นางมาลี เราอยู่กินกับเมียของเรามาก็หลายปีแต่เราไม่มีลูกนายพูน เป็นมันมั้ง มันไม่ใช่เป็นมันหรอก อ๋อครับ เราอยู่กินกันมากับเมียเราหลายปีเราไม่มีลูกแต่ก็พอดีครั้งนั้นปีนั้นเราจำได้ ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงท้องแก่ ก็บอกว่าเขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยขอฝากตัวอยู่กับเราด้วย มีคนยิ่งท้องแก่แต่พวกมันเป็นใครก็ไม่รู้ นายโยบปวดพุงแล้วพวกปวดท้องแล้วพวกแหลนกันลุย ก็อยู่กับเราจนกระทั่งว่าเด็กจนกระทั่งว่าท้องของเขาครบตามกำหนดเขาก็คลอด เขาคลอดเป็นลูกฝาแฝดนายพูนเขาคลอดมันเป็นลูกแฝดเป็นเช่นนั้นน่ะ เป็นผู้ชายทั้งคู่นั่นแหละ เมื่อเขาคลอดลูกฝาแฝดไว้แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็ได้หนีจากบ้านเราไปทิ้งลูกน้อยๆไว้กับเราอ๋อ มันตุ่มลูกแฝดไว้ให้เธอเหลา ใช่นายพูนอ๋อ ไอ้นายโยมมากนักได้เราบอกว่าเกิดลูกตุ่มนี่บ่ มันลูกโตแล้ว เท่ากับเมื่อแล้วมันค่อยแล้วมันจำรู้ว่าลูกชี้ได้ มันไปเด็กพอใกล้เซ็ตนะ เด็กกว่าแควบที่กอดถุงเวนเป็นชายทั้งคู่เป็นผู้ชายทั้งคู่ อ๋อเราก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องเลี้ยงเอาไว้ออกกับจำรื้อมันนะ ลูกคนมันลูกมู่ก็ยังเลี้ยงไว้เลย ต้องเลี้ยง เราเลี้ยงมาเป็นลูกบุญธรรมของเราครับเราตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่านายเท่งคนหนึ่ง นายเที่ยงคนหนึ่ง โอ้เชิญนายเท่งกับนายเตียงหน้าตาก็เหมือนกันเลยนายพูนอ๋อลูกแวบเหมือนเป เนี่ยจะแหล่หน้าผมดำเหมือนกับเจ้าระพงไหมครับเพราะผมนี่เจ้าระพูนนี่โขแควบกับเจ้าระพงอ๋อนั่นเลยครับ เดินก้าวในลาดเลยแม่กากลุ่ม มันนึกว่าเจ้าระพงมา อ๋อถึงขนาดนั้นอยู่นายพูนครับ กำลังคนก็ไม่ใจมาเลยผมมันมาเร่งกาปลาอะไรแบบนั้น จะเลี้ยงเด็กคนไหนเด็กเถียงกับเด็กเถียงนั้นไว้ เดี๋ยวนี้ยังมันก็มีอยู่ตอนนี้ แต่เมื่อเรามีลูกบุญธรรม ขวาแขวคู่นั้นแล้วเมียเราอยู่ระยะเวลาผ่านมาไม่นานเมียเราก็ท้องขึ้นมาอีก อ๋อมันเป็นโรคอิจฉาเช่นนั้นน่ะ เมียเราเมื่อท้องครบตามกำหนดแล้วก็คลอดเป็นลูกขวาแฝดอีกในพูนแควบแล้วขวาแฝดอีกไอ้เหี้ย แควบกันจริงจะไม่นี่ป่ะ มันปนีกับจะไม่นี่คนที่ได้เกิดลูกแควบมากันพวกคุมกำเนิดมากแรง มันกินยาคุมจะมั่งมันใจห่วงจะมั่ง โอ้ ชีปาตะ กันนี่ตองไก่ว่างแหลมแควบไปอนุบาลผมเรียกว่าจิบจ้ำกับ คนมีลูก13 คนแม่มู่กับแม่มู่ ไม่ใช่คนนะเจ้ามีใจโย แต่โลกคนจะบังเกิดว่าแควบแล้วพ่อแม่มันทำตาเดือดร้อน ใช่ แต่สำหรับลูกของเราเองฝาแฝดเราก็ตั้งชื่อว่าอุดมพรคนหนึ่งอุดมศักดิ์คนหนึ่ง กลายเป็นช่องโขสองคู่อ๋อ แต่เมื่อเราเลี้ยงลูก4 คนแล้วนายพูนทั้งลูกบุญธรรมและลูกเรานั่นน่ะ มันบังเกิดเรื่องที่จะต้องรบราหย่าร้างกับเมียเราอีก อ๋อ กเศรษฐกิจนี้ก็เลี้ยงเด็กเล็กๆทั้ง4 คนนั้นก็มันอย่างหวาแหละ ครอบครัวต้องเดือดร้อน ดุมกับแป้ง ข้าวปลาอาหารแป้งทั้งปีเดือดร้อนกันทั้งนั้นก็เป็นเช่นนั้นนะ เมื่อเรารบราหย่าร้างกับเมียเราก็แบ่งลูกกันคนละครึ่ง ให้เมียก็เรานางมาลีนั่นแหละเอาอุดมพรลูกชายคนพี่หรือคนโตนั่นแหละ เขาก็ได้นำติดตัวเข้าไปตลอดถึงคู่ขวาแขวของนายเท่งคือนาย เขาพามาคนหนึ่งด้วย เราได้เลี้ยงอุดมศักดิ์กับคู่แฝดของเท่งเขา อ๋อครับ สำหรับคู่ขวาแฝดของนายเท่งตอนนี้เราก็เรียกเท่งเท่งไปเช่นนั้นไม่รู้คนไหนเท่งคนไหนเท่งหน้าตามันเหมือนกันอ๋อครับ นี่20 ปีแล้วที่เราได้แยกทางจากกันตอนนี้ลูกของเราก็โตเป็นหนุ่มแล้ว อ๋อทางอุดมศักดิ์และนายเท่งโตเป็นหนุ่มแล้ว เมื่อเขาโตเป็นหนุ่มเขาก็ถามว่าเขามีแม่หรือไม่เราก็บอกว่ามี และอุดมศักดิ์นั้นมีคู่ขวาแฝดคนหนึ่งด้วยชื่ออุดมพรนายเท่งก็มีคู่ขวาแฝดด้วย เขารู้เช่นนั้นเขาก็ได้ลาจากเราผู้เป็นพ่อติดตามหาแม่เขา บ้านเดิมเมืองเดิมแม่เขาก็อยู่เมืองจำปาสักนี่แหละนายพูน อ๋อครับ เขาจากเรามา2 ปีแล้วเขาไม่กลับ เราก็สงสัยว่าเขามีชีวิตอยู่หรือไม่ตอนนี้บางทีเขาอาจจะไปพบแม่เขาแล้วเขาไม่ยอมกลับมาพบพ่อของเขาก็ไม่แน่ครับมันไม่แน่เหมือนกันครับ บางทีมันไปพบแม่มันแล้วต้านาแม่มันดีมันก็ลืมพ่อมันจ้ะ แต่ลูกของเราคงจะไม่เป็นคนเช่นนั้นหรอกมันไม่แน่กับลูกตึนกินนมวัวว่านมคนกับทำไมอ่ะอ๋อ เด็กนายโยพระคุณของพ่อแม่มันจำไกลรู้นะครับ พ่อแม่มันเจ็บมันกายเด็กนายโยมันจำจนใจ มันไม่ว่าง พอมันจัดบอก็มันจำบ้านแลมไปครูประกวดทินเดอร์ บองกันจ้ามันก็แต่เล่นมันกลุ่มแก่ตายพอมันรถชนจำบ้านแล มันเจ๊จ้ากับเด็กแก่อยู่ สาเหตุเนื่องจากมันไม่ได้กินนมแม่มันกินนมวัว แต่ความคิดมันก็วัววัวไปแบบนั้น เดินแกงแรกนะครับ เดี๋ยวนี้เด็กชวนหมากพอว่า มันมักจะตะมันจดใจโบหยาดมันวะ ก็พอแม่มันจริงมันไม่สนใจ มันทำไมชดใช้ใครในพูนหัวนู่นเลย วัวมันก็รักพ่อรักแม่เหมือนกันโลกวัวมันกัด เหมือนกันนะกับโลกคน แต่สำหรับแม่วัวหรือแม่ม้านี่ก็รักโลกม้าแต่โลกม้ามันไม่รักแม่ม้านะครับ เป็นแกงแรกแต่กับโลกวัวก็เหมือนกัน ไอ้ไรจัดไรก้าวไกลโลกมันจะต้องหยิกกรุบหยิกจนทันที แต่สำหรับว่า เชื่อมาก็แม่วัวโลกวัวไม่เคย มีความโกรธแทนแม่มันไม่ครับถึงแกงแรกนะครับ คนเรานี่ธรรมดาว่าเวลาพอเจ็บแม่กายนี่จะต้องคอยปฏิบัติปัดวี เอาข้าวปลาอาหารมาให้พ่อแม่เมื่อพ่อแม่เจ็บกายได้ป่วย แต่โลกวัวมันไม่นะครับตึงแรกเวลาแม่มันกายโลกวัวเคยกราบหญ้าไม้มันไม่ แสดงว่าสัตว์กับมนุษย์มันปิดกันตรงนั้นเลยครับ มันคงจะต้องลืมตึนใช่แล้ว พวกกินนมวัวกับป่านนี้มันไปตัดตื้อเก่งตัดหญ้าให้หยาดมันใช่แล้ว อันผมโลกผมคนหนึ่งผมสังเกตแล้ว พอเกิดมาตึงหวายมันกินนมแม่มันเนี่ยผมได้ก้องกัน ผมถือว่าผมมาไว้ใจเองดีว่า ก็เจอนมวัวมาให้ลูกกิน พอเติมขึ้นถึงกับผมมาจำรักมันรักวัวชนก็พี่น้องแม่มันว่าเรื่องมันก็ ลำบากกับ เราจึงได้ติดตามหาลูกวันนี้นายพูน เราจึงโดนจับนั่นแหละนายเอ็นดูกับนายเอ็นดู เราจึงรักลูกแต่เป็นเช่นนั้นนะ คนเราไม่รักลูกจะรักใครนายพูนครับผมเชื่อกับถ้าลูกดีเราสมควรรัก แต่ผมไม่กับลูกผมไม่เคยโต้กันเลย ลูกนายพูนนั่นแหละครับเป็นศัตรูกันทุกคนปึ๊ด ไม่ว่าดีทุกคนลูกนายพูนนี่มีกี่คนนะ ผมก็จำไม่โต้ไม่รู้ว่าเจ๊ที่แปดหรือแปดที่เจ๊แต่จำตรงนั้นแหละ เอาแล้วทำไมที่นายพูนปล่อยให้มีลูกตั้งเยอะล่ะเบอร์เมียเกิดเองเพ่กับไม่ใช่ผมเกิด จริงเกิดเมียเราบอกเจ้าพระคุณ อย่างที่ไม่ใช่นอนแก่กันที่นี่กินข้าวต่อแกงกันนี่ก็พุ่งแล้ว ครัวบอกนี่ ลูกนายพูนนี้คนโตตอนนี้ทำงานอะไรแล้ว คนพี่นั่นแหละเบอร์ดูกับ ก็ดีนะนายพูนมีงานทำเนี่ยซ่อมรถหรือไม่อุบาท ไม่ใช่อูซ่อมรถ เดี๋ยวด่าแม่เปื่อนเดี๋ยวตุ้ยน้ำลายใจก้นอยู่แบบนั้น แต่กับผมนี่ตึงแข็งแรงกับท่านลูกเปื่อนก่อน พอแม่นอนรับปักป้อนวันเตียงเตียงนี่เขาเอาพัดลมมาเปิดให้ได้ให้พอก็ได้รับแม่ก็ได้รับ ลูกผมไม่ ผมไม่นอนรับปักเตียงตั้งเดียวใจนี่เอายางมาคนเส้นคนเส้นปลังได้ดีใกล้ผมนะ พอปริมโป๊ก ปริมโป๊ก แล้วตัวไอ้ปีเปื่อนจะลัด ยางเปล่าๆบ่อย่างชัวยางมันรูดดีปรีไว้กันไอ้ยะ ปับโปกลวดเวว มันตั้งเจ็บตั้งเจ็บก็ ตัวน้องแต่อันจะลาดไปเรื่องหนึ่งแล้วโอ้ผม พอจะโดนอยู่แล้วเจ็บเลยจึง ก็ไอ้บ้ามัน เอายางเส้นรูดดีปรีแล้วก็ดีดก็พอจะลวดอยู่แล้วแล้วเบลือนั้นยามองก็ยังเอาเจ็ดก็ลงเลยแต่ผมเอายามองเลียดก็ลงเลย นึกว่ามันจริงตกลงคนนั้นเลยได้มองรถไปเลย ลำบากครับแต่ทำไมที่นายพูนปล่อยมีลูกตั้งเยอะทำไมที่นายพูนไม่คิดคุมกำเนิดใช่บ้างคุมหรือกับ ทำหมันชายที่นายพูนสมควรที่จะทำหมันตัวเองอ๋อไม่เอากับผม คนชายที่ทำหมันแสดงว่าโบเลี้ยมชุบ คนเราถ้าอย่างฉลาดอยู่เลยก็มาทำหมันเหมือน แต่คนชายทำหมันนั้นแสดงว่าประกาศ ไปได้ตรงๆว่าเมียเราให้เผื่อนจะได้แล้ว คนกันลดแล้วมีทำดิได้แล้ว มันไม่มีปัญหาหรอกหยาเกี้ยก หน่วยคือผมหนูพอทำมันเจ็ดมันใกล้ตายแล้วย้อนให้ผมทำแล้ว ทำตายคือว่าก้องกูเนี่ยพอทำเจ็ดอย่างปึงปึงอยู่เลย ผมไปตามเมียมันว่าเพื่อน้องพวกมึงพอทำมันแล้ว เมียว่าไม่พี่พูนได้ใจกลางมันยานแตงแล้ววะ เจอยานั่งต้มมากินก็ไม่ได้ความ อ๋อหนังปฐมนั้นมียาด้วยมียากับ มากระตืบรุ่งจังหวะกูจองให้ กินแล้วก็แกงเพ็กมันเล็กคูณ ออก ผมพามากินขวดนึงไปนอนกับเมียเพื่อว่ามันแกล้งกันจะคิด ผมถามเมียว่าเพื่อน้องกินยาก็นั่งต้มเหลี่ยมปึงปึงไหม เมียว่าปึงปึงเลยว่าก็เดินแกล้งเลยด้วยเอ๊ะเหลียวเงี้ย แต่ไม่รู้ใจของผีพูดจันไม่หวะ ผมจงใจว่ามันจันปลือเอาไว้ใจเพ่งเล่เหยียดแหมมปับอยู่กันแล้ว หัวตังพื้นอยู่ตาหนองมันว่าเป็นว่า อย่ารู้ไว้ตายได้เลยครับเรื่องใกล้นี้หลักจ้าไว้ตรงนี้ แล้วทำไมที่นายพูนไม่ใช้ถุงอนามัยอ่ะเอามาจากไหนกับก็ไปขอที่อนามัยก็แจกอยู่แล้ว ไอ้ก็ได้ลุยกับมันมีปัญหาจริงเดียวคือเรื่องใจไม่โจรอ๋อแล้วครับ ก็ใกล้ผมไม่ใช่ใกล้ผืนเมืองแล้วใกล้ต่อตา ของผมจะใจโจกับอย่างในจิบลอได้ปะเนาะ โอ้ลำบากครับลำบาก อันก็ได้กี่บาทแล้ว3 วันที่เรามานี่ขอได้ไม่เกิน20 บาท ครับ ก็มีไอ้ โมแต่ไอ้ตึนบางคนก็ชวนมาเป็นคนจน คนจนได้เลยครับว่าแต่มีน้ำใจตรงท่านผู้อื่นคนรวยมันมาตรงท่าน ท่านเราไปก็ท่านบ้านคนรวยลงเลยทำรอยมาร่างกวัดไต่องค์เนี่ย เราจะไปขอที่ไหนดีนายพูน เราไปเตหนูกับ ที่ไหนอะเตห้างรัฐกันนี่ ขอได้ไหมขอได้กับเฒ่าแก่ใจตึง ใจดีปราณีต่อผู้อื่น อย่างที่เราก็เบียร์ไม่ได้เราก็เกือก ให้อยู่ตีนี่ไม่ต้องเป็นห่วง ขอได้นะนายพูนก็ได้กับ คนใจดีอันนี้คนรวยยังอยู่ถามว่าในด้านประเทศไทยนี้เดี๋ยวเห็นมาแล้ว ตึนก็ได้กี่บาทแล้วกับเจอก๋วยเตี๋ยวกินดีวะ เหมือนในกับตึนก็ไม่จ่ายได้กรอบแจ้นเลยเรื่องไรตาย ตัวไปเดี๋ยวอันเดือนทิพย์ไปเลยเมียอูดีว่าปะ ไปดูอะไรนั่นนายพูนเมียอู เมียอูนั่นคืออะไรล่ะจำบ้านี่ อันเลยประเทศไทยเราในอยู่กับสมัยนี้ก็ และอนาจารที่ไหนก็จับที่นั่นปรับ500 บาทแต่จำบาจะไม่คนมีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ให้มีแล้ว ก็ถือว่าลามกอนาจาร เพื่อนเป็นเมียอูได้ ไอ้เจ้าก็เปาะมังเมียอูมังผมก้าวไปแล้วมาไม้เมียอูตะกี้ โบแกเปลือยทั้งปี เอ้ยลำบากบ้านนี้เมืองนี้กฎหมายนี้เขาเรียกกันได้ทั้งปีกับ นุยแปดนูนูพรมีประกาศจับมันเลยนะที่ปัตตลุงแล้วไม่รู้ใจ จะไปประกาศจับอีแปดนี่วันมันใจเคย โกรธว่าก็มันเติบมือแล้วก็เองเลยใจไม่เติบปุ่ละ ไอ้เมื่อวานนั้นตึงจ้าเปื่อน นี่ผมแลไว้กันว่า เคยจับอีแปดนี่วันแล้วผมลิ้นตายแล้ว นั่งชื่อพิมพ์เนี่ยเจ้าโจมตีทิ้นคนไหนนั่นเติบแล้ว โอ้ยลำบากจะไม่นี่บ้านนี้เมืองนี้ ไปกลับไปเล่ร้านมิวสิกที่ตัวเดียวว่าก็เล่ได้จะคิดไหม ก็ไปในพูนกลับไปเล่กับไป ข้าปูนประจำนำหน้ามาทำที ถ้าหากดวงดีไม่ตายนายปูนหน้าไว้ชีวา ศักดิ์สิทธิ์ได้ดลช่วย หานั้นด้วยกับเราได้